สวัสดียามเย็นๆนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณ6 โมงแล้วเนาะ นี่ต้นไม้เสียงนกก็ ร้องแล้วก็บินไปแล้วมันได้ยินเสียงยายแก้วบินไปแล้ว ต้นไม้ก็กำลังจะแตกกิ่งแตกใบนะคะ กำลังจะแตกใบ นะคะ ส่วนสนามยายแก้วก็ปลูกผัก นะคะ เห็นไหมคะ วันนี้ยายแก้วตีแปลงอย่างสวยงามนะคะ ตีแปลงเอง ปลูกเอง นักเลงพอนะคะ ยกล่องอย่างสูงเลย นี่ก็เอาหญ้านิดนึงนะคะ ส่วนข้างบ้าน นี่ยายแก้วก็มีผึ้งนะคะ จะให้ดูผึ้ง มันเพิ่งมาทำรังมันเพิ่งมาเอาน้ำหวานมาใส่บ้านของมันนะคะ ยายแก้วมีโครงการจะเพิ่มบ้านให้อยู่นะคะ แต่ตอนนี้เอาหญ้าก่อน อากาศก็ เหมือนฝนจะตกนะคะแต่บ้านเราพายุเข้าแล้ว ที่บ้านแม่ที่อุดรไฟดับนะคะ ที่นี่ก็ท้องฟ้าก็มืดอึมครึมเหมือนกันเนาะมีลมวิววิว ลมหนาว นะคะไม่ใช่ลมร้อนเหมือนบ้านเรา มีดอกฟันสิงโตนะคะ เก็บดอกมันเอาไปแกงเหมือนผักขี้เหล็กเลยนะคะจะมีรสชาติขมๆหน่อยนึงอร่อยดี นะคะ อันนี้คือสวนของยายแก้วยามเย็นนะคะ ยายแก้วมีเช่าชายกบด้วย นะคะ ก็ได้เวลาจะเข้าบ้านแล้วล่ะ เริ่มเย็นละ ดอกไม้ก็ สีสันสวยงามนะคะ ตลอดแนวเลย นี่ ป้าป่าเขาก็ยังไม่เข้าบ้าน นะคะนี่ ยายแก้วจะให้ดู หน่อหวานของยายแก้ว ขึ้นกลุยใช่ นี่ขึ้นกอใหญ่นะคะปีนี้กอใหญ่ แต่กอโน้นยังไม่มีหน่อเนาะยังไม่ถึงหน้าฤดูหน่อมัน ต้องฝนตกชุกๆหน่อย นะยายแก้วก็ยังเอาหญ้ายังไม่เสร็จนะคะ ยังเหลือตรงนี้ยายแก้วก็จะปลูกถั่วตรงนี้ปลูกถั่วลันเตานะคะ เพาะไว้แล้ว มันก็ มีรากเก่าๆมัน นะคะ อันนี้คือสตรอเบอรี่นะคะสตรอเบอรี่ แค่นี้ก็กินไม่หมดแล้วค่ะ ปีหนึ่ง เนาะ ก็ยังรกอยู่นะคะ มาถึงก็ลุยงานเลยนะคะ มาถึงเยอรมันยายแก้วก็ลุยงานลุยสวนเลยนะคะ นี่ ฝั่งนี้ก็เพียบเลยนะคะ หน่อหวานอันนี้หน่อหวานเนาะ หน่อหวาน อันนี้ภายในสวนผักนะคะ สวนผัก โอ้ย หนาม อันนี้สวนผักนะคะ ถังน้ำก็ยังไม่ได้มีน้ำใส่นะคะ ตรงโน้นมีน้ำฝนแล้ว นี่ ถัดออกมาก็จะเป็น สวนดอกไม้ของป้าป๋านะคะ นี่คือสวนดอกไม้นะคะ มันจะต่อ ข้างในนี้มันจะเป็นสวนผัก ข้างในนู่นจะเป็นสวนผักนะคะ ตรงนี้จะเป็นสนามหญ้า เนี่ยค่ะยามแลงๆยามเย็นๆยายแก้วก็จะได้เวลา กลับไปทำกับข้าวแล้วเนาะ อันนี้จะทำทอดมันหมูเนาะ ดอกไม้สวยๆนะคะ ดูสิคะ ดอกทิวลิป ทิวลิปบานก็มีแล้ว นี่ ทิวลิป เห็นไหมคะ สวยไหม สวยนะ เดี๋ยวถ่ายรูปสักรูปสิ นี่สวยจังเลย อุ้ยดอกนี้สีจืดมาก ดอกนี้สีจืด ถ่ายรูปสิ นะคะ นี่คือสวนดอกไม้ของป้าป๋า นี่คือต้น ลูกแพร นะคะ ดอกไม้ยังไม่มียังไม่เยอะนะคะ เพราะว่ายัง มันดินมันยังเย็นอยู่ ดูนะคะ ข้างในก็สวยสวย ลิลลี่สีสดสวยนะคะ นี่ยายแก้วจะถ่าย ค่ะ อันนี้กรนี้ ถ้าถ่ายช่วงมีแดดมันจะไม่สวยนะภาพมัน